สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปแจกสูตร บนกันล่างนะครับ บนกันล่าง นะครับ ก็ก่อนอื่นที่ไปดูแจกสูตรกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม ตัวนี้ทำไปชมแล้วนะครับ มาดูครับ แจกสูตรนะครับ บนกันล่างนะครับ บนกันล่าง เลขล่างไม่เก่งนะครับ ที่จะฟันไปว่า มาบนอย่างเดียวมาล่างอย่างเดียวไม่เก่งนะครับ เอาเป็นว่า เป็นบนกันล่างนะครับ วันที่นะครับ 11 นะครับ ศุกร์ที่ 11 ก็ครับ ออกผลแล้วก็ไปรออีกศุกร์หน้านะครับ ออกศุกร์ที่ 18 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผม หลังจากวันที่ 11 เป็นศุกร์ไปก็เลขราชจะพยายามลงสูตร นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 10 ล่างหน่วยล่าง 10 บนหน่วยบนนะครับ ก็แล้วก็ชุดวินนะครับ สูตรวิน แล้วก็สูตรเด่นบนเด่นล่างนะครับผม เพื่อ FC ได้เก็บไปไว้นะครับผมเป็น ข้อมูลเป็นความรู้นะครับ ยืนยันว่านะครับผม แจกออกไปเพื่อให้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ เลขนาคราชวันที่ 11 เมษายน 2568 นะครับแจกสูตร ลาวพัฒนานะครับ บนกันล่างนะครับ ส่วนต่างๆก็ให้ FC พิจารณาเองนะครับ เลขนาคราชก็ทำให้ชม เลขลาดเริ่มต้นที่ผลที่ออก 87 72 89 นะครับ ครับผมใช้หลักหมื่นนะครับผม บวกกัน 3 ครั้งนะครับ 3 7 21 นะครับ บวก 3 ครับผมขออภัย บวก 3 เป็น 4 ครับ ครับเป็น 4 ครับผมนับเพิ่มในละ 1 แต้มครับ นับเพิ่ม 2 ครับเป็น 9 เป็น 0 มาดูครับผลที่ออก 018459 เข้าไปที่ 59 บนนะครับ 1 บวกกัน 3 ครั้งเท่ากับ 3 3 บวก 3 เป็น 6 นะครับ 7 8 9 1 2 ครับ ผลที่ออก 311626 ครับ เข้าไปตัวไหนครับ เข้าไปทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับถึงบอกว่าบนกันล่างนะครับ 1 บวกกัน 3 ครั้งเท่ากับ 3 3 บวก 3 เป็น 6 ด้วยเลขชุดเดิมนะครับ ผลที่ออกครับผม 366845 ครับผม รอบนี้เข้าล่างนะครับผมเข้าไปที่ ไม่ใช่นะครับ เข้าล่างหรือเปล่า อ๋อ68นะครับผมไม่ใช่48 68เขียนผิดเองนะครับผมเข้าล่างรอบนี้เข้าล่าง ผมเข้าไปที่68นะครับผม ถึงบอกว่าบนกันล่างนะครับผมนะครับ มาดูครับผมเดินสูตรต่อ3บวก6นะครับ3 6 18นะครับ8บวก3เป็น21 4 2 6 7นะครับ ผลที่ออกครับผม5 5 6 6 4 7 5 5 6 6 4 7นะครับ ครับเข้าไปที่ไหนครับผม เข้าไป47บนนะครับ นะครับผม พลิกไปพลิกมาอยู่นะครับ แต่ก็เป็นสูตรบนครับผมต้องให้กันล่าง ดูต่อครับ3 5 15 5บวก3เป็น8นะครับ8 9 0 1 2 3 4นะครับ ผลที่ออกครับผม3 7 0 6 0 9 3 7 0 6 0 9นะครับ ได้สูตรไปก็เอานำไปใช้งานนะครับ FC นะครับผม แจกสูตรเพื่อให้เป็นแนวทางนะครับว่า เป็นประโยชน์นะครับผม ถ้าเราชุดนี้เป็นชุด วินนะครับผมเมื่อเราหาตัวเด่นดีๆนะครับผมนะครับผม วินนะครับผมเมื่อเราหาชุด ตัวเด่นดีๆนะครับผม มาคัดเราก็จะได้นะครับผม แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือสูตรครับผมนะครับ ต้องศึกษาครับผมไม่ใช่ว่าดูแป๊บๆแล้วจะ ได้เลยนะครับผมนะครับเผื่อจะมาทำแบบนี้ได้ก็ นะครับก็ต้องศึกษาเช่นเดียวกันครับผมนะครับ เพราะนั้นครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามที่บอกครับมีความเสี่ยงนะครับ ไม่งั้นคนที่ทำตัวเลขก็รวยทุกท่านนะครับ 3 7 21 1บวก3เป็น4ครับ นะครับผม นะครับ ผลที่ออกครับผม504445นะครับ นะครับ เข้าไปที่4 5บนนะครับเห็นไหมครับผม เข้าบนมานะครับ1 2 3 4 5นะครับลงล่างไป2ครั้งนะครับ เดินสูตรต่อครับผม0บวก3นะครับ เท่ากับนะครับผม0บวกกัน3ครั้งเท่ากับ0นะครับ0บวก3เท่ากับ3นะครับ นะครับ3 4 5 6 8 9ผลที่ออกครับ นะครับผลที่ออกก็คือ528159เข้าไปตรงไหนครับผม เข้าบนนะครับผม59นะครับ ดูต่อครับ2 3เป็น6 6บวก3เป็น9นะครับ ผลที่ออกครับผม3 3 5 7 9 5เข้าตรงไหนครับ เข้าไปที่95บน นะครับ ที่มาที่ไปของการเดินของตัวเลขนะครับ FC นะครับ อยากให้ FC ฟังเข้าใจนะครับผมและวิเคราะห์ในสิ่งที่เลขราชพูด คนที่ทำตัวเลขเองเลขราชเองไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เล่น เจตนาก็อยากให้ ทุกท่านได้เห็นหลักความเป็นจริงของตัวเลขของแนวทางการเดินนะครับ จะได้นำไปคัดไปตัดนะครับเมื่อไปเห็นอาจารย์ท่านอื่นท่านใดให้แนวทาง อย่างน้อยก็เอาสูตรของเลขราชนี้ไปคัดไปตัดนะครับ เป็นประโยชน์อย่างมากครับ เมื่อเราไม่รู้ไม่เข้าใจนั้นนะครับ ยังไงก็นะครับ ถ้าไม่มีดวงไม่มีโชคจริงไม่มีทางครับผมเพราะสิ่งเหล่านี้มัน ก็ทำมาเพื่อนะครับ พูดง่ายคือมาหลอกเอาเงินเรานะครับ แต่ทำยังไงเราถึงจะเอาเงินของคนที่หลอกเรานั้นเอามาทำให้เป็นประโยชน์ ก็ต้องมีความรู้แบบนี้ครับ นะครับ เลขราชไม่เล่นนะครับเลขราชไม่เล่น แต่สูตรก็คือสูตรครับผมไม่รู้ว่าตัวใดจะมา เมื่อสูตรมันเดินมากี่งวดแล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 งวดแล้วนะครับ9 งวดนั้นโอกาสที่มันจะมาจะไปไม่มีใครรู้นะครับ เมื่อได้สูตรไปแล้วให้ FC นำไปใช้งานหลังบ้านนะครับ เก็บไว้เลยครับผมสิ่งที่เลขราชทำให้นะครับ เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ถ้ามันหลุดไปงวด2งวดนะครับเราก็กลับมาใช้นะครับเพราะไม่มีสูตรใดตัวไหนที่จะแม่นยำนะครับเพราะว่าคนหมุนกับ นะครับคนเขียนนี่คนละเรื่องกันเลยนะครับต้องทำความเข้าใจให้เข้าใจนะครับ เลขราชพูดบ่อยๆทุกครั้งนะครับพูดเตือนสติ ในการที่เลขราชจะทำคลิปทำสูตรลงให้ดูนะเลขราชมีความนะครับผม นะครับห่วงใย FC ทุกท่านนะครับ ห่วงใยมากครับผม นะครับ เพราะเราอยากได้อยากถูกอยากมีนั่นนะครับผมนะครับถึงได้ห่วงใยนะครับ เขาก็จะเอาตัวนี้นะครับมาเป็นตัวหลอกล่อเรานะครับ นั้นถึงให้มีสติให้มีความรู้นะครับ ถ้าเรายังไม่เข้าใจให้เราดูเพื่อความบันเทิงนะครับเก็บข้อมูลเยอะๆศึกษาเยอะๆนะครับถ้าคิดว่า นะครับถ้าคิดว่าอยากใช้งานนะครับ ถ้าคิดว่าเล่นเพื่อความสนุกสนาน อีกเรื่องหนึ่งครับผมนะครับ หรือว่าฉันมีดวงอยู่แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่เลขราชพูดถึงความจริงนะครับความจริง เพราะนั้นสิ่งที่เลขราชพูดเตือนนี้ด้วยความห่วงใยจริงๆครับ คนที่มีโชคนะครับก็ถือว่าเป็นดวงเป็นบุญของเขานะครับ ที่เขาได้ถูกนะครับ เราก็อยากมีโชคบ้างนะครับเพราะ มันเป็นเงินที่ได้มาโดยไม่ต้องลำบากนะครับ แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นก็เข้ามาฟังที่เลขราชพูดนะครับ สารตั้งต้นคือเราต้องมีความรู้พื้นฐานก่อนนะครับ อย่าเอาความที่เราอยากได้อยากมีกิเลสความโลภความตรงนั้นมาใช้ก่อน ยังไงก็นะครับผม ตกเป็นเหยื่อของเจ้ามืออยู่แล้วนะครับผม อยากให้ฟังเลขราชจริงๆนะครับผมนะครับ แม้แต่สูตรวันนี้ที่แจกให้ถึงแม้จะเข้ามา8งวด9งวดนะครับ ใครเลยจะรู้ว่าวันที่11นี้จะออกตัวนี้หรือเปล่านะครับ ก็มาดูครับว่าสูตรมันจะออกมาแบบไหนนะครับมาฟังเลขราชวิเคราะห์นะครับ3บวก3 3บวก3กัน3ครั้งนะครับเป็น9นะครับ 9บวก3นะครับเป็น2นะครับ2 3 4 5 7 8ได้เลขมา7ตัวนะครับเป็นชุดวินก็จะวินทั้งหมดก่อน วินให้ชมก่อนเต็มมีทั้งหมด15คู่เจาะนะครับ เดี๋ยวจะมาตัดด้วยตัวเด่น บนนะครับจะตัดด้วยตัวเด่นบน นะครับ หรือนะครับเมื่อ ชุดวินเต็มแล้วนะครับ FC นำไปนะครับผม อาจารย์อื่นสำนักใดก็ได้ครับที่ไม่จำเป็นต้องเลขราชนะครับ ที่ท่านมีตัวเด่นนะครับตัวเด่นบน เอามาตัดนะครับ ว่าตรงกันไหมเข้ากันไหมนะครับ แล้วก็มาเช็คดูว่าตัวรูดที่เลขราชให้นั้นตรงกับอาจารย์สำนักนั้นไหมนะครับ ห้ามประมาทใครทั้งสิ้นนะครับผม นะครับถึงแม้จะให้เข้าถูกทุกงวดก็ตามทีนะครับหรือผิดทุกงวดก็ตามทีนะครับ มีโอกาสเข้าได้ถูกได้ทุกท่านครับผมเพราะนั้น ประมาทไม่ได้ครับผม เพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่รู้ตัวใดจะมานะครับผมเพราะนั้น การรับฟังและให้เกียรติตนเองให้เกียรติอื่นนั่นแหละครับคือสิ่งที่ดีนะครับผม เกิดประโยชน์กับเราแน่นอนครับผม นะครับผมไม่มากก็น้อยครับผม อย่างน้อยเราก็นะครับผม มีใจที่เป็นบวกนะครับมีจิตใจที่เป็นบวก จิตใจเราเป็นบวกแล้วอะไรมันก็จะดีขึ้นเองนะครับผม นะครับ ทำอะไรทุกอย่างให้มองถึงสารตั้งต้นครับ นะครับอย่าโยนขี้อย่าโยนความผิดคนอื่นให้คนอื่น อย่าโยนภาระให้คนอื่น เลขราชไม่สามารถแก้ใครได้ครับ แต่ท่านที่เข้ามาฟังเลขราชสามารถนำความรู้นี้ไปแก้ตนเองได้พัฒนาตนได้ นั่นแหละครับคือคนที่มีสติปัญญา นะครับฉลาด นะครับ ใช้ความฉลาดที่ถูกต้องครับ มาดูครับไม่ได้คู่เจาะ15คู่เจาะ เด่นบนก็จะเป็นตัวนี้แหละครับผมในสูตรพวกนี้ครับ นะครับ เลขราชทำไว้แล้วนะครับ เด่นบนเลขราชนะครับ มี7กับ7กับ4นะครับเลขราชทำไว้7กับ4นะครับแต่ในนี้นะครับมี7มี4มี3นะครับ เลขราชจะทำไว้ เด่นบนนะครับผม เด่นบนนะครับผม เขียนว่ากันล่างด้วยนะครับผม นี่ครับผมกันล่าง นะครับผม นะครับ7กับ3นะครับ7 7 3 3 4 4รูด7ครับ รูดครับ7 7 3 3 7มีอะไรบ้างครับผมมี2 7นะครับผม3 7ครับผม4 7 5 7 3ครับ2 3 3 4 3 5 3 7มีแล้วนะครับผม38นะครับผม นะครับ4ครับ2 4นะครับผม3 4มีแล้วนะครับ4 5 4 7 4 7มีแล้วนะครับผม4 8นี่ครับผม นะครับ ตรงนี้เลขลัดบอกว่า นะครับผม7กับ4แต่ตรงนี้มันมี3ตรงนี้มี3นะครับ ตรงนี้มี3นะครับแต่เลขลาดไม่ได้คัด3ลงมาเลขลาดจะคัด นะครับ7กับ7กับ3ให้นะครับ นะครับผม นะครับก็จะเหลือเท่านี้72 73 74 75นะครับ ชุดเดียวครับผม รูปไปที่7ครับตัวเดียว ถ้า7ตัวเดียวก็จะไปชน ของเมื่อเช้านี่ครับ72 73 74 72 73 74เพิ่ม75แค่ตัวเดียวนะครับ เอาละครับผม FC แคปหน้าจอได้เลยนะครับผมนะครับ นี่คือแจกสูตรนะครับผม ขอให้โดนขอให้มาขอให้สูตรเดินยาวๆ ขอ FC ทุกท่านมีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองทุกท่านครับผมสวัสดีครับ